คุณรู้ไหมครับ ภูเขาไฟในไอซ์แลนด์เพิ่งระเบิดอีกแล้ว และนี่คือครั้งที่ สิบสอง ในเวลาแค่ สี่ ปี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเช้ามืดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ที่คาบสมุทรเรกยาเนส ใกล้เมืองหลวง ทำให้ทางการต้องสั่งอพยพหมู่บ้านกรีนดาวิก และสปาชื่อดังอย่างบลูลากูนทันที แต่โชคดีที่การปะทุยังไม่รุนแรง และไม่มีใครได้รับอันตรายครับ รอยแยกที่ปะทุครั้งนี้ยาวเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ลาวากำลังไหลไปในทิศทางที่ปลอดภัย ไม่กระทบโครงสร้างพื้นฐานใด ๆ สนามบินหลักยังคงเปิดให้บริการปกติ เที่ยวบินยังไม่ถูกยกเลิกแม้แต่ไฟลต์เดียวครับ เมื่อก่อนภูเขาไฟที่นี่จะระเบิดทุก สามถึงสี่ ปี แต่ สี่ ปีหลังสุด ภูเขาไฟแห่งนี้ปะทุไปแล้ว สิบสอง ครั้ง คุณคิดว่าปรากฏการณ์นี้กำลังบอกอะไรกับเราครับ ขอบคุณที่ติดตามหมึกเล่าข่าว สวัสดีครับ